แหลมจะไฟฮะ พอดีว่าผมเรียนมาเรียนคนละอย่างคนละสายกันพี่ชายเป็นนักร้องฮะแต่ว่าผมเป็นทนายความฮะ
เหรอ
ฮะ
เอา นี่ทนายมึงสั่งหรือยังไง
เขาปล่อยใบประกาศมาให้มึงได้ยังไงนะ
คุณทนายช่วยเคลียร์นะคะ
มีเรื่องอะไรฮะ
เอ้า
อยากจะหย่าค่ะ
ครับผม อยากเรื่องอะไรฮะ
พี่ขอเพลงไม่เคยหน่อยครับ
อะไรฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยฮะ
ใช่ไหม
ไม่เคยร้องเลยฮะ
เดี๋ยวคือผัวเก่ากับผัวใหม่ตอนนี้เขามาประชันหน้ากันแล้ว แล้ว คือให้ทนายเนี่ยตัดสินที
อ่า
ว่าผัวเก่ากับผัวใหม่เขาจะทำเรื่องหย่ากัน
อ้าว
แล้วทีเนี้ยผัวเก่าเขาไม่ยอม
อ่ะ
ผัวใหม่ก็ไม่ยอม แต่ลูกชายลูกสาวฉันเนี่ย เฮ้ยใครจับมันยืนนิ่งๆทีนี่
เอกลักษณ์เขาค่ะ
จะคุยกับมันยังไงอะ
ฟังอยู่ครับผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้
อย่างนี้ตลอด
เขาฟังอยู่ค่ะ
อีหนูบอกเขาไปทีนี้
ดิฉันอยากหย่ากับผัวเก่าอะค่ะ
อยากหย่า
ใช่
อ้าว
กับคนนี้ค่ะ
อยากหย่ากัน
ใช่
อยากหย่ากับเขา
อ๋อต้องยืนคุยอย่างนี้
ผมคนเดียวครับผมคนเดียวฮะ
อ๋อใครจะคุยต้องคุยอย่างนี้
ครับผมอ่ะฮะ
ใช่ คือเราอะไม่รักเขาแล้ว
ครับผม
อะไรเนี่ย
คอยประคับประคองเขา
เขาคุยกันอยู่เฮ้ย
ฮะ
เอายังไงลูก
อยากหย่ากับเขาค่ะ เพราะว่าฉันมีผัวใหม่แล้ว
อ่ะอย่างนี้ไม่ยากฮะ
คุณช่วยออมชอมให้
ยังไง
โอ้โห จะเข้าใกล้สิฮะ
คุณช่วยพูดออมชอมให้ทีสิให้เขาคือกลับมาคืนดีกันหรือไม่ก็แล้วลูกมีต้องสองคนจะทำยังไงคุณทนาย
อ๋อ